สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทางนิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์อาจเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกเนาะสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับผลออก สองเจ็ดสองสี่หนึ่ง นะครับ สองเจ็ดสอง สี่หนึ่ง ส่วนรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายออก สี่แปดหกสี่หก ครับ ก็มาดูชุดวินนะครับชุดวินก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะนะครับชุดวิน ก็มาแค่เลขสอง เลขสองกับเลขหนึ่งนะครับไม่เข้ากันนะครับไปบนไปล่างเนาะส่วนวิ่งโลดหลุดนะครับ ส่วนตัวเจาะก็หลุดเนาะนะครับให้ศูนย์สองออกเจ็ดสองนะครับ เรามาดู รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายก็ ผลออกสี่แปดหกสี่หกก็หลุดเหมือนกันนะครับส่วนชุดวิน ชุดวินก็มีสี่ มีแปด แล้วก็ สี่แปดไปอยู่ด้านหน้าเนาะนะครับ ไม่เข้านะครับ ส่วนสามตัวนี้ถ้าใครตัดเล่นนะครับเข้านะครับสี่หก ครับก็ถือว่าแนวทางชุดวินก็ไม่เข้านะครับก็มาบนมาล่างเนาะ ส่วนวินพิเศษนะครับวินพิเศษก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งสองแนวทางเนาะผมก็แนะนำไปแล้วนะครับใช้ได้กับ นิเคอิ vip บ่าย vip แล้วก็เช้าปกบ่ายปกเนาะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะครับ <coughs> ปกน่าจะหยุดนะครับน่าจะหยุดทั้งสอง ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ <coughs> ครับก็มาดูเนาะชุดวินพิเศษเข้าไหมนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองมีนะครับ สองเจ็ดเจ็ดสอง ส่วนรอบบ่ายสี่หกหกสี่เนาะ ก็ มาทั้งสองแนวทางเลยเอ้ยมาทั้งสองทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับสองเจ็ด เข้าตัวกลับคือเจ็ดสอง หกสี่ก็เข้าตัวกลับก็คือสี่หกนะครับ สำหรับวินพิเศษ ครับแล้วก็มาดู มาตามกันต่อเนาะนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ กับก็มาดูวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กับต้นคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็ เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการ วิเคราะห์เลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูนิเคอิเช้า vip นะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่ สองสามห้าสี่ศูนย์นะครับ สอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ กับสองสามห้าสี่ศูนย์ ส่วนเลขเด่นวันนี้ผมให้สองตัวเลขเด่นนะครับ ก็อยู่ด้านหน้าเนาะ ก็ให้ที่สองกับสาม นะครับ สองกับสาม ส่วน ตัวเจาะ เน้นในจุดเดียวนะครับก็ให้ที่สองห้า ครับส่วนตัวรองก็ ถ้าเป็นเลขเด่นอีกตัวก็จะเป็นสามห้าเนาะ นะครับ สองห้าสามห้า กับส่วนตัวเจาะ อีกตัวหนึ่งอีกสองชุดนะครับก็คือ สองสามนะครับสองสามสองสี่ สองสามแล้วก็ สองสี่ สามตัวผมจะให้สองชุดนะครับก็จะเป็นสามสองห้าเนาะ สามสองห้า นะครับสามสองห้าแล้วก็ ช่วงนี้แนวทางแต่ละแนวทางเนาะติดเลขเบิ้ลทั้งนั้นเลยนะครับ ระวังเลขเบิ้ลเนาะเลขเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง วันนี้เลขเบิ้ลผมเบิ้ลให้ข้างหน้าเนาะสามสามศูนย์ นะครับก็อยู่ในชุดวินนะครับก็ไม่ได้ไปไหนเนาะสำหรับแนวทางก็ผมจับที่เลขสาม ส่วนชุดนี้นะครับจะตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับ ใครเล่นเลขสาม ผมเน้นในที่เลขสองนะครับ ส่วนชุดนี้ก็ผมเน้นให้ชุดนี้นะครับ ส่วนรองก็น่าจะเป็นสามห้าเนาะ นะครับ สามห้า คือกันเลขเด่นมาด้วยกันนะครับสามห้า ครับต่อที่โอ้ผมลืม ต่อที่ นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ผมให้ ที่ สี่ห้า หนึ่งสองสามนะครับ สี่ห้า หนึ่ง สอง สามนะครับส่วนเลขเด่น ให้ที่สี่ กับห้านะครับ ให้ที่สี่กับห้าก็เน้นในที่เลขสี่ จุดเจาะผมเจาะให้แค่สี่หนึ่งเลยนะครับ ก็เจาะให้สี่หนึ่ง ตัวเน้น ตัวรองก็ห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเลขเด่นมาด้วยกันเอเลขเด่นนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจับเลขเด่นมาด้วยกันเนาะนะครับก็ระวังกันไว้นะครับ ถ้าจับทั้งหมดก็ได้ห้าชุดเนาะสองสาม สองสามผมจับให้เนาะตัวนี้ ส่วนใหญ่เลขเด่นผมจะจับเลขเด่นนะยึดหลักตัวเน้นนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ไออีกสามชุดก็จะเป็น สองชุดดิ ผมก็สับสนนะสี่สอง สี่สามนะครับ สามตัวผมให้ที่ หกสี่หนึ่ง สี่สี่หก ครับช่วงนี้แนวทางแต่ละแนวทางเนาะส่วนใหญ่จะติดเบิ้ลเนาะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับก็จับติดไว้เฉยๆเป็นตัวรองนะครับเลขเบิ้ล ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่สี่หนึ่ง ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทาง นะครับ จนวินพิเศษเนาะวินพิเศษ ผมจับไว้ข้างบนแล้วกันเนาะ นะครับชุดวินพิเศษเนาะมันนี่ไม่ใช่เลขกำลังวันนะเป็นวินพิเศษเนาะผมขีดเส้น ติดนะครับก็เลย เขียนไม่ได้นะครับก็เลยเขียนให้ตรงนี้เนาะนะครับ วินพิเศษนะครับเลขเด่นสอง สาม สี่ ห้านะครับ สอง สาม สี่ ห้า ก็จับหมดเลยเนาะวันนี้นะครับสอง สาม สี่ ห้า นะครับสอง สาม สี่ ห้าก็มีหมดเนาะแล้วก็เติมเลขกำลังวันไปคือเลขสูตรเลขสูตรเลขกำลังวันก็คือเลข ได้ศูนย์กับห้า ห้ามันมีแล้วนะครับ คือเลขศูนย์ ส่วนเลขกำลังวันของวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นได้สามตัวเนาะหนึ่ง สาม แปดนะครับก็ติดอยู่เลขสาม ตัวที่ผมไม่ได้นำมาก็คือเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับ หรือท่านจะจับเอาเฉพาะเลขเด่นที่ผมเน้นให้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเลขกำลังวันไปใส่นะครับ สอง สี่ ระวังสอง สี่ สอง สี่ติดอยู่ทั้งสองชุดเลยนะครับ นี่เป็นวินพิเศษนะครับวินพิเศษ ไม่ใช่เลขกำลังวันนะครับเป็นวินพิเศษก็คือเอาเลขเด่นนะครับไปรวมกันแล้วก็เติมเลขกำลังวันเข้าไปนะครับคือเลขสูตรกำลังวัน ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ วินนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้ง สองแนวทางนะครับแต่ว่าลง ผลไอเขาเรียกว่าอะไรปกนะเช้าปกวีปกนะจะเป็นวันจันทร์เนาะวันนี้ไม่มีนะครับเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็สามารถเอาวินได้ทั้งสองหน่อย ทั้งซอย หาไปหาไปหาน้อยซะละเอานิเคอินะครับนิเคอิขอโทษนะครับ กับท่านี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสามนะครับเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ